สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชยธิดาแซ่ตั้น เกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อายุ สิบห้า ปี บิดาชื่อนายวัชรพลแซ่ตั้น ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว มารดาชื่อนางสาวปทุมแก้วงาม ประกอบอาชีพแม่บ้าน ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่ สอง ตำบลเจ๊บิลัง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล หนูได้จบการศึกษาจากระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนพุทธิพรชัยศึกษาจังหวัดสตูล และได้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูล งานอดิเรกของหนูคือการเล่นกีตาร์ เล่นเปียโน และรวมไปถึงการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ และตัดต่อ ปัจจุบันหนูได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์เพื่อไปแข่งโครงงานสิ่งประดิษฐ์ในสถานที่ต่างๆ รวมทั้งระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ การที่หนูได้ไปแข่งขันโครงงานทำให้หนูได้รับรางวัลกลับมามากมายค่ะ คติประจำใจของหนูนะคะ คือความตั้งใจที่แน่วแน่ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เราได้เป็นนักเรียนพระราชทานคืออะไร ปัจจัยที่ทำให้หนูได้เป็นนักเรียนพระราชทานนะคะ อาจจะเป็นเพราะศักยภาพทางด้านวิชาการและกิจกรรมค่ะ หนูได้ไปแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์ และได้รับรางวัลกลับมาค่ะ และรวมถึงกิจกรรมทางด้านดนตรี ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน จังหวัดและประเทศชาติค่ะ ความสำเร็จของหนูนะคะ มาจากความอดทน มุ่งมั่น และกำลังใจที่ได้รับค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ซึ่งทำให้หนูได้เป็นนักเรียนพระราชทานค่ะ หนูคิดว่าการประเมินทั้งห้าด้านของหนู หนูทำได้ดีและเต็มความสามารถที่สุด การประเมินทั้งห้าด้านหนูทำมาตั้งแต่ต้น และทำได้ดี ตั้งแต่ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้รับการประเมินนักเรียนพระราชทาน ด้วยคุณลักษณะของหนู มีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับเกณฑ์ทั้งห้าด้าน ซึ่งทำให้หนูทำออกมาได้ดีและสุดความสามารถที่สุดค่ะ การที่หนูได้แข่งโครงงานสิ่งประดิษฐ์ ได้รับรางวัล และเหรียญกลับมามากมาย ทั้งระดับจังหวัด ระดับประเทศ ตลอดจนถึงเหรียญทองระดับนานาชาติ และการเล่นดนตรี ซึ่งทำให้หนูผ่อนคลายในการเล่น และสร้างความสุขให้กับผู้ฟัง และหนูได้มีโอกาสไปเล่นดนตรีเปิดหมวก และนำเงินที่ได้ไปซื้อของใช้จำเป็นให้กับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตจังหวัดสตูล ซึ่งทั้งหมดนี้ซึ่งทำให้หนูภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ รางวัลนักเรียนพระราชทานเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของหนูและวงตระกูลเป็นอย่างมากค่ะ ถ้าพูดถึงรางวัลนักเรียนพระราชทานนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนล้วนอยากได้รับรางวัลนี้ค่ะ ในเมื่อหนูได้รับรางวัลนี้มาแล้วนะคะ หนูจะประพฤติตนให้เหมาะสมกับรางวัลที่หนูได้รับค่ะ และเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆ หนูหวังว่ารางวัลนักเรียนพระราชทานนี้จะคอยเป็นแรงบันดาลใจ ให้หนูได้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าที่ดียิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากหนูมีความสามารถในด้านโครงงานนะคะ โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ได้ให้เด็กทุกๆคนทำโครงงานในทุกๆปีค่ะ หนูสามารถให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับโครงงานได้ การทำโครงงานนะคะ จะเพิ่มทักษะด้านต่างๆค่ะ ทั้งด้านความคิด การออกแบบและการลงมือปฏิบัติค่ะ โครงงานเหล่านั้นสามารถนำไปลงแข่งในรายการต่างๆ ได้อย่างมากมาย และสามารถนำ ชื่อเสียงกลับมาให้โรงเรียนได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงบุคคลต้นแบบของหนูนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคุณพ่อของหนูเองค่ะ คุณพ่อของหนูนะคะ มีความสามารถที่หลากหลาย และประสบความสำเร็จในชีวิต หนูจึงอยากทำให้ได้แบบคุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจของหนู คุณพ่อได้สนับสนุนหนูในทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการ การเล่นดนตรี พ่อได้บอกกับหนูว่าหนูไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งเหมือนใครค่ะ แค่หนูขยันและ สามารถเอาชีวิตรอดได้ ต่อไปหนูอาจจะนำความสามารถที่หนูมีไปต่อยอดและประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ตั้งใจและอดทน ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาระหว่างทาง ก็ขอให้สู้และผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ ความที่เราตั้งใจนะคะ จะทำจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ รางวัลนักเรียนพระราชทานนะคะ เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติต่อหนูมากๆ แต่อย่างไรก็ตามหนูจะคงรักษาความเป็นหนูคนเดิม และไม่มีวันหยุดพัฒนา ไม่มีวันหยุดหาความรู้ใหม่ๆ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาค่ะ ถ้ามีคนมาปิดประตู หนูก็จะหาทางเปิดหน้าต่าง ถ้ามีคนมาสร้างกำแพง หนูก็จะหาทางทำลายมันลงค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกบุคคลที่อยู่รอบๆตัวหนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ คณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และเพื่อนๆค่ะ ทุกๆคนคือเบื้องหลังความสำเร็จของหนู ถ้าเกิดหนูขาดคนใดคนหนึ่งไป หนูคงไม่ได้ประสบความสำเร็จจนขนาดนี้ค่ะ และขอขอบพระคุณ พ่อแม่ คณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูลเป็นอย่างสูง ที่คอยดูแลหนูในเรื่องต่างๆ คอยให้คำแนะนำ คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ และขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูเป็นอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอรรถพรสารานุปกุลครับ เป็นหัวหน้างานดูแลนักเรียนรางวัลพระราชทานของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นะครับ สำหรับ ปีที่ผ่านมาแล้วครับ เราได้ตั้งคณะกรรมการนะครับ เพื่อกลั่นกรอง นักเรียนนะครับที่สมัครเข้ามาเพื่อประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทานของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นะครับ ซึ่งก็ได้พิชยธิดานะครับ เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับผ่านเข้ามานะครับ ซึ่งผลงานของพิชยธิดานะครับเป็นมีผลงานที่ดีเด่นนะครับ ซึ่งครบครบถ้วนนะครับทั้งด้านคุณลักษณะพื้นฐานนะครับในเรื่องของ การเรียนนะครับในเรื่องของ ไอ คิว และ อี คิว นะครับซึ่งมีความครบถ้วนนะครับซึ่ง ในเรื่องของ การเรียนนะครับเขาก็อยู่ในระดับที่ดีเด่นนะครับในเรื่องของ อี คิว นะครับพิชยธิดาเนี่ยนะครับก็เป็นนักเรียนที่มีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับซึ่ง นักเรียนก็ได้ใช้ความสามารถตรงนี้นะครับในการที่จะบริการสู่สังคมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความโดดเด่นทางด้านวิชาการนะครับโครงงานนะครับซึ่งพิชยธิดาก็ได้นำ ไปประกวดโครงงานนะครับแล้วก็ได้ผ่านระดับโครงงานระดับนานาชาตินะครับแล้วก็นำโครงงานตรงนี้นะครับบริการสู่สังคมด้วยนะครับเป็นโครงงานเครื่อง น้ำป่าเครื่องป้องกันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็ได้ผ่านเข้ามาในรอบของนานาชาตินะครับแล้วก็บริการสู่สังคมนะครับซึ่งเป็นผลงานที่มีความครบถ้วนนะครับทั้ง อี คิว ไอ คิว ทุกอย่างคุณสมบัติครบถ้วนเหมาะที่จะเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานครับ